ทำไมเวลาที่ผมไปกู้เงินเนี่ยมันมักจะไม่ผ่านเสมอๆเลยนะธนาคารไม่ค่อยปล่อยสินเชื่อให้หรือว่าสินเชื่อเนี่ยมันมีไว้แค่คนรวยๆเท่านั้นเหรอและคนจนๆอย่างผมล่ะถ้าเกิดต้องการใช้เงินเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างนะฮะผมก็เลยคิดว่าไม่ได้การและแบบนี้ต้องไปรวบรวมข้อมูลนะครับผมซึ่งผมก็ไปรวบรวมข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ตนะครับผมจากทางธนาคารที่ผมได้ไปสอบถามพนักงานแม้กระทั่งในคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่เข้าไปคุยกันในพันทิปหรือว่าในขวัญใจชาวบ้านที่มาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมแล้วก็ผมเองเนี่ยก็เลยสรุปออกมาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองที่ผมจะพูดตลอดทั้งคลิปนี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันน่าจะเกิดประโยชน์กับท่านผู้ชมแน่นอนเพราะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยเอาเทคนิควิธีการตรงนี้ไปปรับใช้กับตัวเองในการยื่นกู้ครั้งหน้าผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสประมาณ 90% ที่จะกู้ได้นะครับผมโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็รับฟังกันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่ขวัญใจชาวบ้านครับผมอยู่กับผมครูออครับแล้วก็อยู่ในช่วงอะไรดีวะอันเนี้ยแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะครับคือวันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการกู้เงินแน่นอนครับท่านผู้ชมผมเองเนี่ยเคยกู้เงินมาโคตรจะหลากหลายรูปแบบนะฮะหลากหลายๆล้านก็กู้มาแล้วนะครับผมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นบัตรกดเงินสดเอ่ยบัตรผ่อนเอ่ยแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างหลายๆตัวเนี่ยนะครับผมที่ผมเคยมีประสบการณ์โดยตรงในการกู้มานะเอาเป็นว่าผมเนี่ยคือราชาเงินผ่อนเลยแหละนะแล้วก็หลังจากที่ผมได้สรุปรวบรวมข้อมูลมาเนี่ยก็เลยอยากจะถ่ายทอดท่านผู้ชมได้รับทราบนะเผื่อใครที่เจอปัญหาเดียวกับผมเวลาไปกู้มันไม่ค่อยผ่านในช่วงแรกๆนะต้องทำยังไงบ้างนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงปัญหากันก่อนเวลาที่ธนาคารเขาจะ มีโครงการปล่อยสินเชื่อสักหนึ่งตัวนะครับทุกคนเชื่อไหมว่าเขามีกำหนดมาแล้วว่าในโครงการนี้มีคนเข้าร่วมสามารถเข้าร่วมได้กี่คน ซึ่งหลายคนเนี่ยจะมองภาพว่าเฮ้ยธนาคารนี่ว่าเองเป็นธนาคารเองต้องมีเงินให้ค่ากู้ตลอดสิเพราะค่าผ่านคุณสมบัติทุกอย่างค่าผ่านหมดเลยแต่ทำไมฉันกู้ไม่ได้นะฮะบางคนเคราะห์ซ้ำกรรมร้ายก็คือ ไปทำสัญญาแล้วเรียกไปคุยที่ธนาคารนู่นนี่นั่นอย่างดิบอย่างดีแล้วนะฮะกลับมารอที่บ้านนอนตีพุงสบายใจไม่ได้จ้อยก็มีนะฮะก็เลยจะมองภาพแบบนี้ หากว่าท่านผู้ชมต้องการจะกู้เงินจริงๆเนี่ยนะครับผม ให้ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับธนาคารให้ดีๆนะเพราะว่าเวลาธนาคารตั้งกฎขึ้นมาเนี่ยหรือว่าไม่ใช่ตั้งกฎตั้งโครงการขึ้นมาเพื่อจะปล่อยสินเชื่อเนี่ยสมมุติว่าผมตั้งขึ้นมา100ล้านบาทงบโครงการตัวเนี้ย100ล้านบาท แล้วจะให้แค่ 10,000 คนเท่านั้นถ้าท่านผู้ชมมาทันใน 10,000 คนแรกเนี่ยมันโอเคมากเลยแค่คุณสมบัติพื้นฐานที่เขาตั้งไว้สมมติว่านี่คือเกณฑ์ที่ธนาคารตั้งไว้ใช่ไหม นี่คือพื้นฐานเลยนะครับผมแล้วท่านผู้ชมเนี่ยมีเกณฑ์ผ่านพื้นฐานมาแค่นี้พอดีเลยก็ได้แล้วนะครับถ้าเกิดเข้าอยู่ใน 10,000 คนแรกของการตั้งโครงการเขานะครับเช่นเขาอาจจะตั้งเกณฑ์แค่เงินเดือนไม่เกิน 15,000 บาทหรือว่าเงินเดือนไม่เกิน 8,000 บาทท่านผู้ชมพอดีเลยมี statement มีใบรับรองเงินเดือนอยู่ในระดับนี้เท่านี้ปั๊บท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการได้นะยิ่งใครยิ่งมีสูงยิ่งดีแต่ถ้าเกิดมีต่ำกว่านี้โครงการเขาก็จะตัดไปนี่คือใน 10,000 คนแรกใช่ไหม ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเป็นคนที่ 11,000 สมมติว่าโครงการมันเต็มไปแล้วนะครับ นี่คือ เขาเรียกว่า มาตรฐานโครงการตั้งไว้เท่านี้นะเงินเดือน 8,000 บาทนะมี statement ตั้งไว้เท่านี้นะฮะ ต่อให้ท่านผู้ชม เงินเดือนหรือว่า statement ของท่านผู้ชมเนี่ยมันเกินไปขนาดนี้นะครับ เขาก็ยังจะไม่ปล่อยสินเชื่อให้ นะฮะเพราะวงเงินมันเต็มไปแล้วนี่ใช่ไหมเขาก็จะมาดูผลประกอบการว่าเอ้ยสินเชื่อตัวเนี้ยมันปล่อยไปแล้วมันได้กำไรดีหรือเปล่า ถ้ามันได้กำไรดีปั๊บเขาก็จะมาขยายวงเงิน ซึ่งในระหว่างที่ขยายวงเงินเนี่ยมันมีอีกหลายคนนะไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่ไปยื่นใบสมัคร มันมีคนหลายๆคนที่ต้องการเงินตรงเนี้ยเขาก็ไปยื่นใบสมัครไว้เลยตุ้มนะฮะ แล้วพอธนาคารขยายวงเงินเข้ามาปั๊บเขาก็จะมาดูคนที่ 11,000 ก็ตอนเอ๊ะเป็นยังไงบ้างว่าใครเป็นยังไงกันบ้างเขาก็ไปดูนะครับผมเนี่ยสมมติเกณฑ์เขาอยู่แค่นี้นะเกณฑ์เหมือนเดิมเป๊ะเลยคือ 8,000 บาทใช่ไหมอยู่เท่านี้ท่านผู้ชม statement เกินไปแบบนี้นะฮะ เขาก็จะพิจารณาดูแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามีคนที่อยู่เหนือกว่านี้อีก เขาก็จะเอาจากข้างบนไล่ลงมาข้างล่างจนกว่าจะถึงคิวเราเหตุผลเพราะ เขาเชื่อมั่นว่าคนที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับผมจะมีกำลังเงินจะมีกำลังทรัพย์ใช้เงินคืนเขานะเขาก็จะเลือกจากด้านบนลงมาเพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมคนรวยๆถึงได้ก่อนเรานะครับผม วิธีการแก้ไขง่ายมากๆแค่ติดตามข่าวเท่านั้นเองนะติดตามข่าวสารว่าโครงการมันจะเปิดเมื่อไหร่หรือเอาง่ายๆเลยถ้าอยากจะรีบใช้เงินจริงๆไปถามเจ้าหน้าที่เลยว่าไอ้โครงการตัวนี้มันเต็มหรือยังมันยังกู้ได้ไหมมันยังยื่นเรื่องได้หรือเปล่าอะไรยังไงคือสอบถามให้ละเอียดเลยนะครับผมตรงนี้จะช่วยได้นะเมื่อธนาคารเขาตอบรับกลับมาแล้วเราก็กลับมาเตรียมตัวเลยนะครับผมจริงๆอ่ะควรจะเตรียมตัวตั้งแต่ก่อนไปแล้วล่ะนะแต่บางคนตาสีตาสาขนาดพ่อแม่ผมก็ตาสีตาสาเขาไม่รู้เงี้ยเขาก็กลับมาเตรียมตัวนะแต่ว่าอย่าเตรียมนานมากนะ <laughs> เตรียมเอกสารก็ไปส่งก็ผ่านนะครับผม นี่คือขั้นตอนแรกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่รู้จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเงินกู้สินเชื่อต่างๆตรงไหนนะครับผมช่องนี้ก็ได้นะ <laughs> กดติดตามไว้ที่ช่องเราก็ได้นะครับหรือว่ากดไลค์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข่าวสารให้เลยแต่ผมบอกตรงๆนะว่าช่องของขวัญใจชาวบ้านจะอัปเดตคลิปสินเชื่อช้ากว่าช่องอื่นๆเพราะผมต้องการให้มันมั่นใจที่สุดต้องการให้มันชัวร์ที่สุดข้อมูลมันมีให้เยอะมากพอนะฮะผมถึงจะทำคลิปนะครับผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมรับตรงนี้ได้ก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กันโดยการกดติดตามนะครับผม โอเคต่อมาในเรื่องที่2นะครับเหตุผลที่เรากู้เงินไม่ค่อยผ่านเนี่ยก็คือเรื่องของการเป็นหนี้ของเราเราอาจจะมีหนี้เก่าๆอยู่แล้วอาจจะมีหนี้ในส่วนอื่นๆที่เรารวมๆแล้วมันเกิน 40% ของเงินเดือนหรือว่าเงินแต่ละเดือนที่เรารับเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เรากู้ยากยิ่งขึ้นผมบอกว่ากู้ยากยิ่งขึ้นนะไม่ได้แปลว่ากู้ไม่ได้นะกู้ยากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลย ต้อง เคลียร์ตัวเองอย่าให้มีหนี้สินเยอะนะครับผมยิ่งคนบางคนนะมีเกิน 70% ขึ้นไปก็มีนะถ้าขึ้นมาจ่อที่ 70% ในโอกาสผ่านในการยื่นกู้สินเชื่อเนี่ยค่อนข้างยากมากนะครับท่านผู้ชมก็ลองเคลียร์หนี้ตัวที่พอจะเคลียร์ได้เอานะครับผมแล้วก็ค่อยไปขยายกู้วงเงินที่มันเยอะขึ้นนะครับผมแบบนี้ก็ใช้งานได้นะครับและแบบที่3ก็คือเรื่องของคนที่ติดเครดิตบูโรแบ็คลิสต์ คนที่ติดเครดิตบูโรแบ็คลิสต์เนี่ยแทบจะปิดประตูเงินกู้ไปเลยนะครับเพราะว่าน้อยมากที่สินเชื่อจะไม่ตรวจสอบเครดิตบูโรแบ็คลิสต์แต่ตอนนี้มันมีนะสินเชื่อที่ไม่ตรวจสอบเนี่ยก็มีโผล่มาค่อนข้างเยอะเกินเยอะเหมือนกันจะว่าเยอะเกินก็ไม่ใช่ก็โผล่ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อที่เป็นแบบนาโนไฟแนนซ์นะครับที่สมัครบนมือถือนะแต่อันนี้ต้องดูดีๆนะสินเชื่อในมือถือเนี่ยโคตรจะร้ายกาจนะครับเรายื่นกู้ไป 3,000 บาทเนี่ยได้เงินจริงนะแต่ได้เงินมาประมาณไม่ถึง 2,000 บาทอะแต่เวลาใช้คืนเราต้องใช้คืน 3,000 บาทแบบนี้เจอมาโคตรเยอะนะครับถ้าเกิดใครจะไปกู้แอปไหนนะครับผมถ้าไม่ชัวร์จริงคอมเมนต์ถามผมได้ถ้าผมเจอเดี๋ยวผมตอบให้นะฮะว่าแอปนี้มันชัวร์ไม่ชัวร์เพราะว่าผมเองเนี่ยจะต้องไป search หาข้อมูลก่อนนะครับถึงจะกล้ามาตอบนะครับก็เอาเป็นว่าระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นติดเครดิตบูโรแบล็คลิสต์นะครับผมก็ถ้าเกิดจะกู้นะระวังให้ดีๆนะครับไอ้พวกประเภทนี้มีเยอะมากนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นซ้ำให้เราแย่กว่าเดิมนะและสุดท้ายท้ายสุดของคลิปนี้ก็คือ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมต้องการจะกู้นะครับผมอีกหนึ่งเรื่องที่เขาดูก็คือเรื่องของเงินเดือนหรือว่าเงินที่เข้าบัญชีในแต่ละเดือนนะครับ แหล่งเงินที่มาของท่านผู้ชมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมีการจ่ายภาษีไหมได้รับมาแบบถูกกฎหมายหรือเปล่าเขามองตรงนั้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า เขาดูแล้วคุณจ่ายภาษีถูกต้องคุณรับเงินเดือนมาจากบริษัทที่ ลงทะเบียนจดทะเบียนแบบถูกกฎหมายแบบนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับผมโอเคครับทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้ท่านผู้ชมไปเคลียร์ตัวเองนะตามที่ผมแนะนำ ผมเชื่อว่า 90% แน่นอนสำหรับการยื่นกู้ในครั้งหน้าท่านผู้ชมมีโอกาสผ่านแน่นอนนะครับผม ก็คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนหากว่าสงสัยอะไรยังไงคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผมเข้ามาพูดคุยกันเฉยๆก็ได้นะเข้ามาทักทายสวัสดีครับสวัสดีอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะเรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเนาะโอเคครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับขวัญใจชาวบ้านครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ
Stop!